อู้
เนี่ยน้ำหนักออกจากหัวไหล่ทั้งหมด เนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า
หมัดหนักทิ้งทั้งตัว
หมัด ออกจากหัวไหล่แล้วไปทั้งตัวอืมน้ำหนักอย่างเงี้ย
ครับจังหัวไหล่เนาะ ขาขาเข้าไปข้างในน่ะ มัน
อ่าอย่างเงี้ยหนักอยู่
มันมันมันไม่ไม่กว้างไงมันแคบ
พี่น้อยต่อยตรง
โดนไม่ลง ตัวคนนี้คนเดียว
นี่เสือเก่าวันนี้เล่นลมให้ดูหน่อยหนึ่งวิธีการออกหมัด
ใส่เกียร์
พี่น้อยสวัสดีครับ
โอ้
โอ้ยพี่ สุขภาพแข็งแรง
เออแข็งไหมพี่แข็งไหมพี่
โอ้ยไม่เจอ ไม่เจอ ไม่เจอพี่น้อยสี่สิบปีได้ไหมเสร็จได้
ยังรอใช่รอเหมือนเดิมเนาะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ครับแข็งป่ะ
พี่น้อยก็เหมือนเดิม
ครับแข็งป่ะ
ไอ้นั่นน่ะแข็งแต่แขนไม่แข็ง
ไม่ไม่ครับ
นั่ง
แล้วพี่น้อยเป็นไงสบายดี
นั่งนั่ง
สบายดีครับ
นั่งรถนั่งรถนั่งรถอะไรไป
แต่ ตั้งแต่โควิดมาไม่
รอ
ไม่ได้ไปไหนเลย
ได้ทำอะไรเลยครับ
ผมว่าจะไม่มาซะแล้ว
แล้ว มาพอดีไปไอ้โรดไปไหนอะอยู่ในรถน่ะไอ้โรด
ไม่รู้ครับ
มากี่คันแล้วครับรถ
ไอ้โรดนรงค์
ครับเดี๋ยวมันมาทางไหนมัน
พวกเรามากี่คัน
จากแล้วจำไปได้
เออลุงลุงคะ
ยังรอเหมือนเดิม รออะไร
ลุงลุงร้านเรียกอ่ะ
พี่พี่พี่หลานเรียกก่อน
ร้านเรียก
ลุงคะวันนี้ลุงไม่ได้ขับรถใช่ไหมคะ
ไม่ครับ
หนูว่าจะเหมารถลุงสักรอบหนึ่งนะวันเนี้ย
วิ่งรอบ
ลุงสะดวกไหมคะ
สะดวกครับ
ได้นะเนี่ย
ครับ สบายเลยครับ
จำจำได้เพราะเนี่ยน้อง โรดโรด
รถ
โรดลงได้ไปเร็ว
โอ้ยขี่มาโอ้
ยังจำผมไม่ได้เลยลองถาม
ครับผม
ครับครับ
แล้วจำได้
เฮ้ยจำได้ไหมเนี่ย
นี่
ใครเนี่ยคนนี้
เปิดหน้าเต็มเต็มโอ้
โอ้ ยกล้องตัวนี้พยัคฆ์อรุณ
เตะเข้าไปสองครั้งแล้วจำไม่ได้อีก
เออโอ้โหเตะเขาทั้งสองครั้งจำไม่ได้ อันนี้
พวกพี่เก็บตังค์นะรู้ไหม
มันไม่ตำรวจอยู่สองคน
ฮะ
ลุงน้อยจะขับรถแล้วพวกพี่เก็บตังค์นะคะรับนักศึกษานะ
อ่า รับนักศึกษาด้วยเหรอ
ใช่ไปเลย
ที่รักพี่เก็บไม่ได้หรอกพี่ให้ฟรี
ในมอสารคามเลยเออ
แต่นักศึกษาไม่เก็บตังค์
ชอบเอาประสบการณ์จริงมาอยู่เรื่อยเลย
เอาพอเลยพี่พอ
เดี๋ยวเดี๋ยวจอดกลางมา
พอแล้วพอแล้วโอกาสจบเลย ไปนักเลงดีกว่า
อ๋อสวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องมอสทะเลนะครับวันนี้ผมพามาพบกับอดีตยอดมวย ฉายาหลายๆคนคงน่าจะจำได้นะครับไอ้หมัดหินนะครับ มะเฟือง วีระพลครับสวัสดีครับพี่น้อย
สวัสดีครับ
วันนี้ใจพี่น้อยขับรถชมเมืองหน่อย
ครับ
วันนี้มะเฟือง วีระพลนะครับ อ่ะเราไปได้ไหม
ไปเลยค่ะโอเค
อ่า นี่วันนี้ให้พี่น้อย ขับรถพาชมเมืองนะครับในจังหวัดมหาสารคามนะครับ
ครับ จงชัยอยากเห็นผมแพ้เลย
<laughs> เลยเอาสองรุ่มหนึ่งเลย
ครับเลยชกมวยมาไม่ไม่ไม่เคยชอบใครเท่าสามารถเลย
อ๋อชอบผมด้วย
ชอบที่สุดเลยใครทำอะไรมีสามารถอย่างเดียว
ชอบ พี่น้อยเป็นนักมวยคนเดียวนะที่ผมกลัวผมเห็นต่อยผมมาดูตอนพี่น้อยต่อยใกล้กล้องนะ
อืม
ก็นักมวยไทยผมมีกลัวอยู่สองคนมีพระหัสโลเงินกับพี่น้อยนี่แหละ
ต่อยที่ว่าปวดหัวเหนื่อยที่สุดก็สามารถนี่แหละครับ
อ่าอ่า ผมอ่ะ
ครับ
อ่า
ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
ผม
รอจริงๆนะไม่ใช่ช่วงนั้นผม
ตอนนั้นผมผมได้เร็ว
ไม่อยากต่อยไม่อยากต่อยด้วยเลยพูดง่ายๆว่ารอก็รอแล้วก็เก่งก็เก่ง
อ๋อ
อืม
ไว้เกียรติเกินพี่น้อย
ไม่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 ใช่ไม่ใช่ยอนะจริงๆใครใครทำแล้วก็มีแต่สามารถลูกเดียว
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
ไม่เจ็บตัวแต่เวียนหัว อ่ะจริงๆไม่หนักแต่แต่เร็วอ่ะชอบชอบเร็วอ่ะไม่ไม่ได้เอาเปรียบนะแต่แต่มันขึ้นบนเวทีแล้วมันอย่างว่าเนาะ
ผมผมอาวุธไม่หนักฮะ อ่าผมผมได้เร็วผมได้เร็ว อ่า
ต่อยมวยมาไม่เคยเจอใครที่ว่า
พี่น้อยว่าพี่น้อยต่อยกับใครที่เจ็บสุดสมัยต่อยมวยอ่ะ
เก่ง เจ็บที่สุดต่อยกับบางคาน้อย
บางคาน้อยเจ็บป่ะ
เตะเจ็บแล้วกับจอมโวใช่จอมโวครั้งครั้งแรกเลยน็อกใช่ไหมแต่ครั้งที่สอง
อ่า เจ็บ
เจ็บ
นั่นแล้วเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อที่บ้านพี่น้อยนะครับ
ครับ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  ผมดีใจมากครับ ผมมีหน้าเมตตาด้วยโอ้โอ้ยตัวกูแล้วภาษาอีสานตัวว่าโกหก
อ๋อที่ว่าจะมาบ่ายสามอะนะ
คือไม่เห็นครับคือครับโอ้ใจเย็นคนนี้นะไม่ไม่มีโกหกมาใจเย็นไม่มีโกหก